สนับสนุนโดยร้านอาหารคิมจู คิมจู Korean Royal Cuisine อาหารต้นตำรับราชวงศ์เกาหลี Just Go Together Episode 1 by Matrix ให้คุณเที่ยวฟรีที่ฮอกไกโดกับนงอเด ติดตามได้ที่ www.facebook.com/justgo.tv สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการอาซ่า รายการเที่ยวไปชิมไปของคนวัยมัน กับเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้เพื่อนๆต้องร้องอาซ่า ตลาดแหล่งรวมผลิตภัณฑ์นานาชนิด ซึ่งนอกจากสินค้าต่างๆ แล้ว ตลาดยังเป็นสถานที่ที่เราสามารถสัมผัสความเป็นอยู่ที่แท้จริงของท้องถิ่นนั้นๆได้อีกด้วย และสำหรับมิล่า การได้มาเดินตลาดถือได้ว่าเป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับในรายการอาซ่าวันนี้ มิล่าเลยขอแวะมาที่นี่เลย ตลาดควางจัง ตลาดเก่าแก่อายุกว่า100 ปีใจกลางกรุงโซล เพื่อนๆชักสนใจกันขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าเลยค่ะ ตามมิล่าไปเดินเที่ยวตลาดกันเลยดีกว่า
ตลาดที่นี่เขาจะ ขายพวกเสื้อผ้าที่จะเป็นสไตล์แบบว่า เกาหลีเกาหลีนะคะที่เห็นแล้วแบบโอ้โหเกาหลีมากเลยแล้วนอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของที่นี่ก็คืออาหารค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยอาหารแบบ พวกต้นตำรับเกาหลีเนี่ยจะมาอยู่ที่นี่เยอะมากแล้วก็หลากหลายชนิดด้วยเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ นี่พวกผักทอดอะไรอย่างนี้ก็เป็นหนึ่งในอาหารเกาหลีนะคะเขาจะเอาผักแบบ ชุบแป้งชุบไข่แล้วทอด นี่เป็นอย่างนี้ เป็นอาหารที่สมัยก่อนนี่ก็คือแบบเวลามีงานเลี้ยงอะไรเขาก็จะทำนะคะ ถ้าทุกวันนี้เทียบกับทุกวันนี้ที่แบบทุกงานเลี้ยงต้องมี ทุกวันนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่าปลากระพง นึ่งราดมะนาวอะไรอย่างเงี้ยทุกวันแบบถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็จะต้องเป็นแบบว่าเนี่ยค่ะผักชุบไข่ชุบแป้งทอด
จุดเด่นของตลาดแห่งนี้ก็คือ การออกแบบให้ร้านอาหารตั้งอยู่ตรงโถงกลางทางเดิน แต่ละร้านก็จะมีโต๊ะและม้านั่งเอาไว้คอยบริการลูกค้าค่ะ มื้อนี้มิล่าคงต้องลองหาเมนูอร่อยๆ กับอาหารต้นตำรับแบบเกาหลีแท้ๆมาลองชิมกันดูแล้วล่ะค่ะ
อันนี้เป็นพาจอนก็จะเป็นแป้งนะคะแล้วเขาก็จะใส่พวกแบบใส่ผักลงไปแล้วก็ทอด ถ้าเราไป search คำว่าพาจอนในเน็ตหรือว่าในหนังสือเนี่ยเขาจะบอกว่าภาษาอังกฤษก็คือแพนเค้กอะค่ะเป็นแบบเป็นแพนเค้กทอดแล้วก็รู้สึกว่าแปลกๆแพนเค้กใส่ผัก <laughs> เดี๋ยวเรามาลองพาจอนดีกว่า มาลองดีกว่าหน้าตาดีมากเลยอะ โอ้ยกรอบมากอะ อร่อยค่ะแต่ถ้าเมนูนี้ไม่เหมาะกับคนลดน้ำหนักนะเพราะแป้งแล้วก็น้ำมัน เหมือนเอาแป้งมากับผักอะค่ะรวมๆกันแล้วก็ทอดเลย รสชาติจะแบบว่า กรอบๆแต่จืดๆนิดนึง แต่โดยรวมมันก็อร่อยนะแต่นะรสชาติคล้ายอะไรนะ รสชาติประมาณเหมือนกุ้ยช่ายบ้านเราอะค่ะ แต่พอจิ้มน้ำจิ้มแล้วแบบอร่อยมาก จากที่แรกรสชาติแบบว่า อร่อยแต่ไม่มาก แต่ว่า พอจิ้มแล้ว อร่อยมาก
สำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวในเกาหลีของรายการอาซ่าในวันนี้ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์แสนใจดีของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือร้านอาหารคิมจูค่ะ มีสาขาอยู่ทั่วกรุงเทพเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีเมนูเด็ดๆ เอาใจคน love อาหารเกาหลีอย่างมิล่าด้วย รับรองค่ะว่ารสชาติต้องถูกใจเพื่อนๆแน่นอน อย่าลืมนะคะ ถ้าคิดถึงอาหารเกาหลีมาที่ร้านอาหารคิมจูได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ อาซ่าร่วมกับ namsan guesthouse ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกลุ้นรับที่พัก namsan guesthouse ที่เกาหลี ฟรี 2 รางวัล รางวัลละ 1 ห้องจำนวน 2 คืน เพียงตอบคำถามเข้ามาว่า อยากไปเที่ยวที่ไหนในเกาหลี พร้อมวงเล็บคำว่ากิจกรรมดีๆจาก namsan guesthouse หลังคำตอบ ส่งคำตอบมาที่รายการอาซ่า www.facebook.com/azathailand.tv ด่วน หมดเขตตอบคำถาม 31 ตุลาคมนี้ รับรางวัลและใช้สิทธิ์ได้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
Oh baby hello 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 내 눈앞에 너 hello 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 꿈은 아니지 어떻게 난 설레 네 얼굴.